สวัสดีค่ะ คุณเหนือละวีค่ะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คุณเหนือ คุณเหนือละวีนะคะ ขอบคุณสำหรับหัวใจกอดๆมาค่ะ ตอนนี้พี่ไก่อยู่ที่โบสถ์ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสิ้นปีเนาะ สามสิบเอ็ด ธันวาค่ะ ก็มารอเข้าโบสถ์ แล้วก็เข้าโบสถ์ตอนนี้จะเป็นของ ภาษาอังกฤษค่ะ เป็นของต่างชาติ แล้วก็ของพี่ไก่ก็จะเข้าต่อจากของต่างชาตินะคะ ก็เลยต้องมารอ รอเข้าโบสถ์ ช่วงระหว่างรอเข้าโบสถ์ก็ เนี่ยค่ะมาเดินเล่น สวัสดีค่ะยายเล็ก ขอบพระคุณมากๆค่ะยายเล็ก ยายเล็กทักทายคุณละวีนะคะ คุณมินตรา ให้หัวใจกอดๆมาให้ค่ะ แล้วก็ยายเล็กก็มอบเลิฟสองมาให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณมากๆ <coughs> คุณมินตราก็ทักทายยายเล็กนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในโบสถ์ค่ะ ก็ไลฟ์สดรอก่อนก่อนรอเข้าโบสถ์ค่ะ ค่ะยายเล็กมอบหัวใจ กอดๆมาให้นะคะ เราจะได้ยินเสียงเพลงเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เนื่องจากรอบนี้เป็นภาษาอังกฤษค่ะ มิสซาภาษาอังกฤษนะคะ ที่โบสถ์นี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกชาวฟิลิปปินส์นะคะ เคยเขามาเข้าโบสถ์กัน ก็เราจะเห็นรถจอดอยู่เยอะเลย อันนี้ เยเล็กสบายดีนะคะ พี่ไก่ไม่เห็นเยเล็กมีคลิปพรีเมียร์เลยอะ หรือไลฟ์สดเลย อ่า ย่าน้องคุณสวัสดีค่ะย่า ขอบพระคุณมากๆค่ะ ตอนนี้อยู่ที่โบสถ์ค่ะ รอเข้าโบสถ์ค่ะ ย่าน้องคุณก็ทักทายเยเล็กนะคะ ก็โด- โดยปกติพี่เก๋จะก็จะไลฟ์ตอนประมาณ สี่โมง ห้าโมงนะคะที่โบสถ์ ตอนนี้ก็เป็นช่วง อ่า หกโมง หกโมงเย็นกว่าค่ะ ก็ลอง อ่า ไลฟ์ดูนะคะ ก็ยังมีแสงไฟนะคะ เขามีประดับตกแต่งดวงไฟนะคะ ก็สว่างให้เห็นภายในโบสถ์นะคะ ก็มาชมยามค่ำคืน อ่า ที่เริ่ม อ่า ที่จะมืดแล้วนะคะ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างนะคะเอ่อ เยเล็กก็ทักเรียก เอ่อ ทักทายย่าย่านะคะ เยเล็กบอกช่วงนี้ยุ่งไม่มีคลิปค่ะ อ๋อค่ะ อ๋อ ย่า ย่าบอกว่ากำลังสวยค่ะ แต่มันก็จะ จะยุงเยอะหน่อยนะคะ ย่า ก็จะได้ยินเสียง เสียงเพลงภาษาอังกฤษนะคะ อาจจะ จะได้ยินเสียงนกร้องนะคะ ย่าบอกว่าเข้ากับบรรยากาศเลยค่ะ แม่นิวสวัสดีค่ะ แม่นิวบอกว่าสวัสดีสิ้นปีค่ะพี่ไก่ เช่นกันค่ะแม่นิว ย่าก็ทักทายแม่นิวค่ะ แม่นิวก็สวัสดีพี่เหนือค่ะ พี่เหนือละวีนะคะแม่นิวก็ทักทายย่าย่านะคะ
The Lord be with you.
And with yours.
Proclamation of the Holy Gospel according to Saint Luke.
ยายก็ทักทายแม่นิวนะคะ เรามาดู
The shepherds went in haste in Bethlehem
อ่ะแม่นิวก็สวัสดีส่ง ท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทุกท่านค่ะเช่นกันค่ะ
and found Mary and Joseph
แม่นิว
and the infant lying in the manger.
เดี๋ยวจะให้ดูดวงจันทร์นะคะนี่ดวง
When they saw this, they made known the message that had been told them about this child.
จันทร์ค่ะดวงจันทร์ คุณเหนือระวีก็ สุขสันต์ปีเก่าต้อนรับปีใหม่ค่ะ
Followers with were amazed
แม่นิวและทุกๆ
by what had been told them by the shepherds.
ท่าน
And Mary kept all these things,
เยเล็กก็เช่นกันค่ะแม่นิว
reflecting on them in her heart.
โอ้น้องเอส
Then the shepherds returned,
น้องเอสคนสวยนะคะสวัสดีค่ะพี่ไก่สวัสดีค่ะน้องเอส
glorifying and praising God for all they had heard and seen, just
ย่าน้อง คุณก็ทักทาย
it had been told them.
พี่ละวีพี่ละวีนะ คะแล้วก็
When eight days were completed for his circumcision, he was named Jesus,
เยเล็กก็ ทักทายน้องเอสนะคะ คุณมินตาก็ทักทายน้องเอสย่าน้องคุณ
the name given him by the angel
ก็ทักทายน้องเอ สค่ะ ก็จะยุงเยอะหน่อยนะคะตอน นี้
before he was conceived in
แต่ก็ยังมีคนมาเดินออกกำลังกายนะคะจะเห็นคน เดินออกกำลังกาย
Brothers and sisters, the Gospel of the Lord.
น้องน้องเอสก็ทักทายเยเล็กนะคะ ย่าน้องคุณทักทายน้องเอสค่ะ
We are still within the octave of Christmas.
น้องเอสก็ทักทายคุณละวีค่ะ ขอบคุณหัวใจ กอดๆจากเยเล็กนะคะ
When we say octave of Christmas, this is eight days in which Christmas is celebrated as one continuous feast. From midnight of December twenty-fourth up to January first, the Solemnity of the Mother of God,
พามาชมบรรยากาศตอนกลางคืนที่
we call it
โบสถ์ค่ะน้องเอสบอกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ทุกท่านมี
Octave
สุขภาพแข็งแรง
That's why it's good we start our Mass
อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะน้องเอสขอบคุณ
by greeting one once again one another.
หัวใจ กอดๆมาด้วยค่ะ
Merry Christmas! Later, Happy New Year. Merry Christmas first, okay?
คุณมินตราก็ทักทายทุกท่านนะคะ
My dear brothers and sisters, our Mass is the Mass for tomorrow. It is anticipated Mass
ย่าน้องคุณก็ทักทาย
for the Solemnity
เช่นกันค่ะน้องเอส
of Mary, the Mother of God. Time itself inviting us to dwell more deeply in the mystery of faith. As I told you last December twenty-fourth,
โอ้ย น้องเอสบอกว่า
God has entered our human
มื้อเช้าไม่ทันพี่นิวพี่เสน่ห์ กำลังดูย้อนหลังไปไหว้พระคนเยอะมากค่ะ
Then within this holy octave, the Church put Mary
น้องเอสก็ทักทายคุณย่านะคะมอบหัวใจ
to focus our attention to the Mother of Jesus, who is Mary.
กอดๆมาให้ค่ะ
The Church helps us to see the child of Bethlehem For he truly is not only an infant, but Emmanuel, God is with us. Through Mary, we come to understand
อ่าน้องเอสบอกว่าปีนี้รู้สึกว่าเร็วมาก
that Christmas is not merely a memory of the past,
ค่ะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นปีใหม่แล้วเนาะเป็นปี
but a living gift that continues to shape
สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ
our lives. In other words, marks the beginning of the new year.
แม่นิวบอกสวัสดีและทักทายทุกท่าน อีกรอบ ค่ะ ก็ สวัสดีคุณเสน่ห์ด้วยนะแม่นิว
Many share their attention to new season, and many of you have your own resolution,
น้องเอสบอกยังไม่ทันตั้งตัวเลย
fresh start,
ก็ปีใหม่ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ เป็นการเริ่ม
but faith
ต้นใหม่ชีวิตใหม่ ทำอะไรใหม่ๆ มีความคิดใหม่ๆ สร้างสรรค์อะไรใหม่ๆค่ะ
The turning of the calendar marks not only change of time, but a transformation of our spirit. As the name reminds us, if we look at the
น้องเอ สบอกว่าพี่นิวได้อะไรกินคะวันนี้ แม่นิวก็ทักทายน้องเอสจ๋านะคะ
I think it is very important. If we look at things
ก็ขอเวลาอีกห้านาทีค่ะ ขอเวลาอีกห้านาที
tonight, the church offer us Christ.
คลิปนี้ก็พาน้องๆมาชมบรรยากาศตอน
Mary.
พลบค่ำนะคะ ตอนนี้หกโมงกว่าเกือบๆทุ่มหนึ่งแล้วล่ะ
Welcome the new year. We do not begin with plans of prediction,
น้องเอสบอกบรรยากาศดีเนาะ ที่บ้านพี่นิว
but with a gift. As I told you last Christmas, the gift who is Jesus. Christmas proclaims that a son is given to us.
บาทหลวงก็เทศค่ะ เทศเป็นภาษาอังกฤษ
God enters our history not through turmoil,
สัตบุรุษที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นชาวฟิลิปปินส์เยอะนะคะ
but through humility, love, and love. Mary teaches us how to receive this gift and how to see life through faith rather than fear. The first reading tonight is from the book of Matthew. Sets the tone for the whole year. We have heard, the Lord bless you and keep you. The Lord let His face shine upon you
น้องเอส ดีนะที่ทันพี่ไก่ขอบคุณมากๆค่ะ น้องเอส เนาะ วัน
My dear brothers and sisters,
วันนี้ก็เป็นวันสิ้นปีเนาะ ก็ดีใจที่น้องๆเข้ามานะคะ ได้มาทักทายกัน ได้มาอวยพรนะคะ
by plan. Every moment
ปกติไม่ค่อยได้ทันเห็นไลฟ์พี่ไก่ อ๋อค่ะ เอ่อ ย่าน้องคุณก็ส่งรอยยิ้มมาให้นะคะ ยิ้มกว้าง ยิ้มกว้างเลยนะคะ
under God's promise. When we see life through this lens, uncertainty becomes a place of grace.
And challenges become opportunities for Christ. Saint Paul in the second reading reminds us of the truth
น้องเอสก็บอกว่าน่าเที่ยวค่ะพี่นิว เหลืออีกประมาณสามนาที
that changes every day.
ค่ะ เหลืออีกประมาณสามนาที
Take note of this, it is very important to us. Saint Paul says in the second reading,
จะบอกว่ายุงมันเยอะ มากๆเลยค่ะ
we are no longer slaves, but children.
น้องเอสสุภารัตน์ ก็
Remember this. We are no longer slaves, but children of
ซาวเอสไม่ค่อยตรงกัน
God.
ไม่ต้อง ไม่ไม่ค่อยตรงกับเพื่อนๆ
Slaves live in fear.
อ๋อ ค่ะค่ะ
Children live in confidence
แม่นิวก็บอกว่าสวยๆค่ะ
because they know.
น้อง น้องเอสทำ เอ่อ เกี่ยวกับอะไร คะบางทีพี่ไก่เห็นน้องเอสเนี่ยบางทีทานข้าวช่วงบ่ายแล้วล่ะ
There may be differences problems, maybe about health, about finances, about relationship, or about the state of the world.
ค่ะ อ่า
But our faith
คุณมินตราก็มอบหัวใจ กอดๆมาให้นะคะ
shifts the focus from that, what it means tomorrow, to how we can walk in this
อ๋อ น้องเอส เย็บผ้า
That's why Paul
อ๋อค่ะ
how we means tomorrow. But the question is, how we can walk
เย็บผ้า แบบเขามาจ้างใช่ไหมคะ เป็น เป็น เป็นแบบว่า เป็นชุดแล้วเปล่าคะ เป็นชุดๆหรือเปล่า รับจ้างเย็บผ้าแบบเป็น เป็นเสื้อผ้าเป็นชุดหรือเปล่าคะ
We is coming.
อ่า แม่นิวก็บอก
If we look at the gospel,
น้องเอ น้องเอสยังไม่หยุดงานเห รอ
Mary shows us how to live this perspective. Mary treasured all these things and reflected on them in her heart. Mary did not rush to understand everything. Remember, when we prepare for Christmas, I told you that Mary never understood the
น้องเอสสุภารัตน์ค่ะพี่ไก่
She did not panic about not knowing,
ยังค่ะพี่นิว น้องเอสบอกว่าทำข้ามปี
Very important for us. That's why Mary teaches us that faith is not about having all
อ๋อหยุดวันเสาร์ค่ะพี่นิว
the answers.
อ๋อ โอ เค
Sometimes we can say, we can
อ่า ให้ดูดวงจันทร์นะคะ
about but about holding our joys and our wounds to Lord.
เหลืออีกหนึ่งทีสุดท้ายนะคะ พี่ไก่ก็
Believing that God
ขอบพระคุณน้องๆทุกท่านนะคะ ที่ ที่เข้ามารับชมการไลฟ์ อ่า โบสถ์ช่วงยามพลบค่ำนะคะ ของพี่ไก่นะคะ ก็มี ขอบคุณน้อง น้องเอสนะคะ น้องเอสบอกว่าบรรยากาศดีจังค่ะพี่ไก่ ขอบคุณคุณมินตรานะคะ หรือคุณละวีนะคะ คุณเหนือละวี ย่าน้องคุณด้วยนะคะ แม่นิวด้วย เอ่อ และที่สำคัญยายเล็กนะคะ คิดถึง คิดถึง พยายามเปิดดู เอ๊ะ ยายเล็กไม่มีคลิปเลย ไม่มีพรีเมียร์ ไม่มีไลฟ์สดเลย ค่ะ ขอบคุณคุณมินตราด้วยนะคะ ก็วันนี้พี่ไก่เข้าโบสถ์ก็กว่าจะออกมา ไม่แน่ใจว่าจะทันสามทุ่มหรือเปล่า เพราะไม่ ไม่แน่ใจว่าของ ของ ของคุณมินตราเนี่ย สามทุ่มเขามีพรีเมียร์หรือเปล่านะคะ
Difficulties, problems,
ก็สุดท้ายนี้นะคะพี่ไก่ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชม การไลฟ์สดของพี่ไก่นะคะขอให้ทุกท่านนะคะย่าน้องคุณด้วยนะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะและพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่หนึ่ง ของปีใหม่เลยนะคะหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะมีความสุขสุขภาพแข็งแรงและเป็นวันที่หนึ่งที่อย่างที่พี่ไก่ได้ได้กล่าวไปแล้วนะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่ ชีวิตใหม่วันใหม่ทำอะไรใหม่ๆมีสิ่งดีใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะแล้วขอให้น้องๆมีความโชคดีนะคะประสบแต่ความโชคดีทุกๆท่านเลยค่ะน้องเอสบอกสาธุค่ะพี่ไก่อ่าคุณ ยูอินหรือเปล่าคะยูอินอ่าแปดสามสี่เก้านะคะขอบพระคุณมากๆค่ะบอกว่ามาแล้วนะคะ โอเค ค่ะ ก็ แพนให้ดู ภาพสุดท้ายนะคะก่อนที่พี่ไก่จะลงค่ะตรงนี้ก็เป็นศาลานะคะศาลาเขาเรียกว่าศาลาร้อยปี เป็นศาลาร้อยปีนะคะ
Dear brothers and sisters, as we look forward, how many hours from now we'll go to two thousand three? If God has already given us a sign, then there is nothing too
ก็ขออนุญาตเกาะลงก่อนนะคะแม่นิวด้วยค่ะแม่นิวฝากถึงคุณเสน่ห์ด้วยนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านเลยค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะพี่ไก่ขออนุญาตลงก่อนค่ะ สวัสดีค่ะย่าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ